สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะคะแม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ของแม่ดอลล่าอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะพามาดูเจ้าถุงเงินถุงทองค่ะใบโน้นนะคะที่เมื่อวานให้ดูว่าเขากำลังคลี่ใบแล้วเหมือนจะมีลายใบออกมาแบบเป็นรูปแปลกๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวนี้คือ หมากผู้หมากเมียนะคะเพื่อนๆ ที่แม่ดอลล่าได้มาแล้วก็ เอามาลงตรงนี้ไว้ค่ะ เริ่ม1อาทิตย์เนาะประมาณ1อาทิตย์น่ะ ที่แม่ดอลล่าชำไว้ตรงนี้นี่ค่ะเพื่อนๆ รากงอกแล้วค่ะ รากออกแล้วนี่เห็นไหม ง่ายดายมากๆเลย ขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ โอ้รากมาเต็มๆเลยค่ะ ก็แช่ไว้อย่างนี้แหละค่ะจนรากเขาแข็งแรงดีค่อยเอาไปลงดินนะคะเพื่อนๆ สีสวยเนี่ยเขาให้ใบใหม่มานะคะ สีหวานสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ หมากผู้ ตัวนี้หมากเมียค่ะใบใหญ่หมากเมียนะคะ ใบเล็กคือหมากผู้นะคะนี่คือหมากผู้ ค่ะหมากผู้หมากเมียกิ่งนี้ยังไม่ให้รากนะคะ กิ่งนี้ยังไม่ให้รากก็ชำไว้อย่างนี้แหละค่ะจนกว่าเขาจะให้รากนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือเศรษฐีวินสันด่างค่ะ ก็ย้ายออกมาให้เขาได้ เจอลมบ้างนะคะเจอแดดนิดๆหน่อยๆบ้างเดี๋ยวค่อยย้ายกลับเข้าไปที่เดิมของเขานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลายด่างของเขานะคะ ก็แต้มมา แบบ พอให้ได้ชมนะคะว่าเขาคือ <laughs> เศรษฐีวินสันด่างนะคะเพื่อนๆ สักประมาณสักต้นปีหน้านะคะแม่ดอลล่าจะย้ายกระถางให้เขาจะซื้อเข่งใบใหญ่กว่านี้นะคะ ซื้อเข่งใบใหญ่กว่าใบนี้นะคะเอามาลงเจ้าเศรษฐีวินสันนะคะ เพื่อให้รากเขาเดินแล้วแม่ดอลล่าอยากได้หน่อนะคะอยากได้หน่อ แล้วก็จะทำตามที่สัญญาไว้กับเพื่อนๆนะคะว่าพอได้หน่อแล้วก็จะให้เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ใบสวยใบเด้งนะคะ รากเขาโผล่นี่ค่ะเพื่อนๆนี่รากเห็นไหมคะ ที่จริงรากเขาจะออกแบบ ออกอย่างนี้เลยนะคะอย่างนี้แล้วก็มีหน่อขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เศรษฐีวิลสันด่างนะคะ ยังไม่ใช่ด่างเทพ แต่ว่าก็รู้แหละว่าเขาด่างนะคะ ตัวนี้คือ บอนดำนะคะ บอนดำทำไมสีเขียว ก็ออกใบแรกๆเนี่ย สีเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ บอนดำเขาจะเป็นสีนี้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มกัดสีตั้งแต่กลางใบออกมานะคะ จนดำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาดูกันเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ย สรุป เป็นรูปอะไรแน่ มองไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ รูปอะไรนะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ยังคลี่ไม่เต็มใบนะคะ แต่ว่าออกจากท้องเนี่ย ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ออกจากท้องแล้วเมื่อวานแบบใบเขายังอยู่ ในกาบในท้องของเขาอยู่เลยค่ะนะคะ เขาออกจากท้องแล้ว แล้วก็ <laughs> พยายามที่จะคลี่ดูนะคะ <laughs> คลี่ดูอยู่นี่แหละ <laughs> มันคือรูปอะไร มีหัวมีหางไหม <laughs> มันก็เป็นลายของใบไม้นะคะเพื่อนๆ แบบใบเด้งมาก สมบูรณ์มากเลยนะคะ วันนี้น้ำประปาไม่ไหล แม่ดอลล่าใช้น้ำบาดาลรดนะคะ รดเขาตั้งแต่เช้าเลย แต่ถ้าไม่อยากรดก็ได้เพราะว่ากระถางเนี่ย แม่ดอลล่าเวลารดน้ำเนี่ยรดชุ่มเลยค่ะ วันสองวันสามวันไม่ได้น้ำเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังอยู่ได้ค่ะ ยังอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ ให้หลอดใบแล้วก็ กำลังจะคลี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือด้วยความที่กระถางนี้เนี่ยเขาไม่ได้แดดเต็มวันนะคะ เขาได้แดดครึ่งวัน โคนต้นเขาเลยเอนอย่างนี้นะคะ เหมือนเอนหาแสงนะคะเพื่อนๆ ถ้าได้แดดเต็มวัน เขา คงจะแบบลำต้นตั้งตรงเลยนะคะ ตั้งตรงเลย นี่ โตแข่งกันค่ะ โตแข่งกันนะคะ ก็งานของต้นปีหน้าก็จะมีงานนี้แหละค่ะ ก็คือ แยกกระถางให้ออดิบนะคะ อีก2กระถางนะคะ ก็จะแยกออก นะคะ ไหนดูกับหัวกับหางสิมันคือรูปอะไร คือรูปอะไรนะ เนาะ คือ ช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาน่าจะได้ขาด ได้น้ำไม่เต็มที่นะคะเพราะแม่ดอลล่า เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะก็จะฝากพี่เขาให้มาให้น้ำพวกไม้ใบต่างๆแล้วก็ พวกไม้ดอกนะคะ ก็ คงไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ด้วยความที่แม่ดอลล่าเนี่ย รดน้ำของเขาเนี่ย รดน้ำใส่ต้นถุงเงินถุงทองหรือไม้ใบต่างๆเนี่ย ได้ชุ่มทุกวันนะคะเขาขาดน้ำสัก 2-3 วันอย่างที่แม่ดอลล่าว่าก็ไม่กระเทือนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือพญาจงอางนะคะ ใครกลัวงู ให้ปลูกตามแนวรั้วเลยค่ะเพราะว่า ตัวนี้เหมือนกับเป็นตัวว่านที่ใช้กันงูเลื้อยเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ ในหนังสือ108ว่านมงคล108ว่านมหัศจรรย์เนี่ยเขาสาธยายสรรพคุณนะเขามี สรรพคุณที่แก้พิษเกี่ยวกับพวกสัตว์เลื้อยคลานได้นะคะ เพื่อนๆทีนี้เวลาปลูกเนี่ยปลูก บริเวณรอบๆบ้านนี่งูจะไม่เข้าบ้านเลยค่ะ ในหนังสือนั้นเขียนไว้เลยนะคะว่าได้ผลชะงัดนะคะ เพื่อนๆลองหาอ่านดูนะคะ หนังสือ ชื่อ108ว่านมหัศจรรย์นะคะ เปิดไปตรงหมวดของพญาจงอางเนี่ยสาธยาย เรื่อง ว่านพญาจงอางเนี่ยได้ดีเชียวค่ะเพื่อนๆนะคะ ใครกลัวงู นะคะแล้วเวลา เลี้ยงเนี่ยถ้ามีซากคางคกซากอึ่งอ่างซากกบเขียดเนี่ยให้ฝังไว้บริเวณรอบๆบริเวณที่เราปลูกนะคะก็เหมือน หาเหยื่อให้งูนะคะพองูได้กินเหยื่อเขาก็จะโตเร็วนะคะ นี่คือเคล็ดลับของการ ปลูกว่านพญาจงอางค่ะ นะคะ ซึ่งต้องพิสูจน์นะคะ <laughs> นะขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆก่อนแม่ดอลล่าจะขยายพันธุ์ให้ได้เยอะพอสมควรนะคะจะไปตั้งไว้บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ที่บ้านนอกค่ะ คือ ถ้าเจองู สำหรับแม่ดอลล่าแล้วถ้าเจอก็คือจะไล่หนีแต่สำหรับที่บ้านแล้วก็คือเผด็จศึกของเขาเลยค่ะไอ้เราก็สงสารงูนะคะ ฉะนั้นก็คือ กันไว้ก่อนคือไม่ให้เขาเข้ามาเขาก็จะมีชีวิตรอดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาดูคลิปของแม่ดอลล่านะคะก็ ขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการปลูกถุงเงินถุงทองเนี่ย แม่ดอลล่าจะใช้ดินหมักใบไม้ก็คือดินหมักใบไม้แม่ดอลล่าก็จะ กวาดใบไม้นี่เข้าไปสุมไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะให้เขาเน่าเปื่อยผุพัง แล้ว ดินบริเวณนั้นจะมีไส้เดือนนะคะมาหาอยู่หากินเราก็โกยดินบริเวณนั้นอะมาปลูกต้นไม้แม่ดอลล่าถึงเรียกดินบริเวณนั้นว่าดินหมักใบไม้นะคะพอโกยเสร็จนะคะแม่ดอลล่าก็จะ เอาปุ๋ยคอกที่ พักตัวไว้นะคะไม่ใช่ว่าเราได้ปุ๋ยคอกมาแล้วเราใช้เลยให้เขาพักตัวประมาณ 2-3 เดือนนะคะให้ไอความร้อนจากปุ๋ยเนี่ย ระเหยออกไปก่อนมาผสมกับดินหมักใบไม้แล้วก็มาปลูกเจ้าถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ แล้วก็กลบหน้าด้วยดินปลูกธรรมดาของเรานี่แหละค่ะนะคะได้ผลดีค่ะเพื่อนๆแล้วอย่าลืมรองก้นเข่งก้นภาชนะที่เราปลูกด้วยพวกเศษถ่านพวกอิฐหักนะคะ หรือว่าเศษกระถางแตกเพื่อให้การระบายน้ำที่ดีนะคะ แล้วถุงเงินถุงทองเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบแดดเขาเป็นพืชเขตร้อนนะคะได้แดด 100% จะดีมากนะคะแต่ละวันเนี่ยอย่างของแม่ดอลล่าเข่งนี้ก็คือได้แดดครึ่งวันต้นเขาก็จะเอนหาแสงนะคะเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าโตเร็วนะคะให้ใบใหญ่ สีสวยการสังเกตว่าต้นถุงเงินถุงทองของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่ สังเกตได้จากขนาดของใบนะคะ ถ้าขนาดของใบของเขาใหญ่นะคะสมบูรณ์ ใบเด้งใบใหญ่สมบูรณ์นี่แสดงว่านั่นคือ เจ้าถุงเงินถุงทองเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆเขาจะออกทางใบนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็คือ ใบใหญ่ค่ะ ก้านแข็งแรงโต้ลมได้ค่ะไม่หักค่ะ ไม่หักเลยก้านแข็งแรงมากนะคะ นี่ค่ะการให้ปุ๋ยก็ ให้ฮอร์โมนนมสดหรือว่า สูตรผงชูรสผสมน้ำส้มควันไม้นะคะแล้วก็ ผงชูรสเปล่าๆเพียวๆเนี่ยโรยบริเวณด้านล่าง รอบๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อาทิตย์ครั้ง2อาทิตย์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็จะได้ผลดีงามอย่างนี้เลย นะคะ สรุปแล้วมันคือรูป แม่ดอลล่าสรุปเลยนะคะ <laughs> มันคือรูป <laughs> มองทางนี้เป็นด้านปากเขานะคะเพื่อนๆนะ <laughs> คืออะไรอะ อาปากงาบๆ เขาโคไดเหรอ หรอถ้ามองอย่างนี้ก็เหมือนไดโนนะ ถ้ามองมุมนี้ก็เหมือนไดโนถ้ามองมุมนี้เหมือนครอโคไดนะ ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะเดี๋ยวให้เขาคลี่เต็มใบก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า เขา ให้ใบนี้ออกมาแล้วให้รูปอะไรนะคะ คือการตั้งท้องของเขาน่าจะแบบ ไม่สมบูรณ์นะคะไม่สมบูรณ์แล้วมีใบของเขาเนี่ย เจริญเติบโตแบบนี้ผิดปกตินะคะก็เลยเกิดเป็นลายใบขึ้นนะคะถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะเจ้าถุงเงินถุงทอง เนี่ย <laughs> มองไกลๆก็ยังเห็นว่าเขาเป็นลายนะคะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ก็ วันสบายๆนะคะพาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะไม้ใบที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ สวยๆงามๆเลยค่ะนะคะ ก็จะขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆค่ะถ้าเยอะขึ้นก็คงจะมีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ตามสมควรตามเหตุตามปัจจัยนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามนะคะฝากกดติดตามให้ช่องเสือใหญ่ชาแนลด้วยค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ